ทุกคนวันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ เป็นหัวข้อจริงๆจะอ่านหลายหลายครั้งแล้วไม่ได้อ่านนะจ๊ะว่าเออจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราในเดือนหน้าบ้าง มาดามจะอ่านทั้งเรื่องราวดีๆ แล้วก็เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับการเงินการงาน สุขภาพความรักนะจ๊ะอ่ามันเป็นดวงโดยรวมแล้วก็ไม่ได้ดูแบบพื้นดวงนะ ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับผลไพ่นะคะ อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดได้ อาจจะไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดวงสมพงษ์กับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ ให้ตั้งสมาธิและนึกถึงว่าสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง ในช่วงนี้นะจ๊ะเออในช่วงของเดือนหน้าสิพูดผิดนะจ๊ะอันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะคะ คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะหนึ่งสองสามถ้าอยากดูแบบพื้นดวงดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวัน นี้ก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยนะจ๊ะ กองที่หนึ่งมาดามอ่านไปแล้วอยู่ๆมือถือก็เกิดอุบิเหตุอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้อ่านให้มาดามนะคะ ก็เลยมาอ่านตอนที่เปิดหน้าไพ่ให้แล้วกันนะอ่าบอกเลยนะคะว่าเป็นดวงโดยรวม แล้วก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แล้วก็ไม่ใช่พื้นดวงนะคะ ดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสบางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเจอเออเรื่องราวแบบนี้ เกิดขึ้นทุกข้อเรื่องราวดีๆทุกอย่าง หรือบางคนก็อาจจะเป็นแค่บางข้อบางอย่าง หรือบางคนก็อาจจะไม่ตรงเลยเนาะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งเนี่ย ที่มาดามเปิดอยู่นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณกองเนี้ยในเดือนหน้านะคะ ให้ระวังกิเลสของตัวเองหน่อยเหมือนไพ่เตือนมานะกิเลสของตัวเอง ความยั่วยุเออความหลงไหลอะไรบางอย่าง ให้ระวังนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเรามีเสน่ห์อะไรบางอย่างมากขึ้นก็ได้ แต่ว่าเป็นเสน่ห์แบบดูร้ายๆแซ่บๆนะจ๊ะเธออืม แล้วก็คนกองนี้อะไรที่เคยนิ่งมานาน อะไรที่เคยเงียบมานาน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะเอ่อบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเงิน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของเพื่อนอะไรบางอย่างได้ ที่เคยทะเลาะกันที่เคยไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เข้าใจกัน เรารู้สึกว่าเออจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ มีการใกล้ชิดสนิทกันมากขึ้น แต่ตัวเราจะค่อนข้างที่จะมีความกังวลเนาะเหมือนไพ่บอกว่าไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกังวลใจ เอ่อเดี๋ยวสิ่งต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการกระทำของเราด้วยนะจ๊ะเออที่จะทำให้มันดีขึ้นนะเอ่อบางคนมีเรื่องการเงินแย่อยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวการเงินก็ค่อยๆจะดีขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ดูดูหรูหราหมาเห่านะคะ แต่เรามองว่าสามารถที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรชักหน้าถึงหลังได้ จากที่ก่อนหน้านี้บางคนอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่พอมาเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีเงินแบบว่ารายได้พิเศษ เงินพิเศษมาอะไรเงี้ยคอยแบบทำให้การเงินของเราหมุนไปได้โฟลว์ไปได้ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานที่มีอุปสรรคมีอะไรที่มันติดขัด เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปไม่ได้ไปไม่โอเค เรารู้สึกว่าเรื่องของการงานจะมีการเคลียร์ปัญหาสะสางบางอย่างอะไรที่มันแย่ๆบอกเลยคนกองเนี้ยมันกำลังจะดีนะ สำหรับคนกองแรกนะคะเออ เรารู้สึกว่าโดยรวมพลังงานใหญ่ๆก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องของงานเรื่องของเงินได้นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เหรอถ้าเกิดความสัมพันธ์แย่ๆเรามองว่าหนึ่งตัวเราเนี่ยแหละที่กล้าที่จะออกจาก safe zone บางอย่างคืออาจจะ move on จากเขาก็ได้เพื่อไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆหรือสองอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะคะเออมีการพัฒนาได้มีการแบบว่าไปต่อได้คนกองนี้ค่อนข้างที่จะกลัวอะไรบางอย่างแล้วก็ด้วยความเป็น Devil นะบางทีก็อาจจะตัดใจไม่ได้จากเขาก็ได้นะจ๊ะอืมบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งบางคนก็อาจจะทั้งสามสามสามสี่เรื่องเลยก็ได้อืมดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงอะไรมันดีก็คิดว่าเป็นของเราอะไรไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นแล้วกันมาดามจะดูเรื่องทั่วไปด้วยนะคะไม่ใช่ดูแต่เรื่องดีๆอย่างเดียวนะอืมมาดูเรื่องการเงินสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งซีเดือนหน้าจะเป็นยังไงข้อหนึ่งใบเรื่องการงานเหรอคะของคนกองนี้จะเป็นไงเดือนหน้าเรื่องสุขภาพนะคะของคนกองนี้จะเป็นยังไงในเดือนหน้าไม่ใช่การดูแบบพื้นดวงนะคะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ความรักสำหรับคนโสดนะคะเอาเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันความรักคนโสดรอก่อนอืมมาดูว่าเรื่องของการเงินเรามองว่าค่อนข้างดีนะอ๋อมีรายจ่ายเยอะแยะก็จริงแต่ตัวเราเหมือนจ่ายเพื่อให้เราได้พัฒนาตัวเองเนาะถ้าจะดูจากหน้าไพ่นะคะแต่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะหมุนเงินเก่งหรือหาเงินเก่งนะเอ่อสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้แต่ใดๆก็คือมาจากการกระทำของเราเป็นหลักแล้วบางคนอาจจะต้องทำหารายได้เสริมบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะเออทำทำหลายอย่างในคนเดียวนะเพื่อจะให้การเงินดีขึ้นนะจ๊ะอืมเรื่องของการงานใช่ไหมเห็นไพ่แล้วเหนื่อยเออบอกเลยทำงานเหนื่อยไปสองเท่าแต่เงินเท่าเดิม <laughs> เหมือนมีเวรมีกรรมนะคะในเรื่องของการงานแต่เรามองว่าอย่างน้อยยังมีงานก็คือยังมีเงินนะจ๊ะเออยังไปได้ส่วนเรื่องของสุขภาพมองว่าตายแล้วไพ่ใจร้ายมากเลยอ่ะใครที่อายุเยอะอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะไพ่บอกว่าโรคชราตามกาลเวลาและอายุที่เพิ่มขึ้นดังนั้นตรวจสุขภาพหน่อยก็ดีนะประจำปีเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นโรคทั่วๆไปบางคนก็อาจจะเป็นความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะไขข้อเสื่อมเออแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมปวดลงปวดหลังเกิดขึ้นได้นะคะยังไงก็เอ่อดูแลตัวเองหน่อยแล้วก็เหมือนบางคนที่ไม่ค่อยใส่ใจตัวเองไม่ค่อยสนใจสุขภาพอาจจะแย่หน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนถ้าเราไม่ได้รักษามันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะจ๊ะอืมอย่างน้อยการเงินก็ดีนะแม้ว่างานจะหนักไปบ้างนะจ๊ะเออมาดูเรื่องความรักคนโสดดีกว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้ในเดือนหน้าจะเป็นยังไงคะขอหนึ่งใบค่ะความรักคนมีคู่เลยจ้ะเดือนหน้าสำหรับคนที่เลือกกองนี้เป็นยังไง คนมีคู่ออกมาสองใบอะเธอ ความรักคนโสดบอกเลยว่าเตรียมตัวนะคะ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะ หรือตัวเราเนี่ยแหละเข้าไปในชีวิตเขาได้ เออ เตรียมสละโสดได้เลยนะคะ เรามองว่าน่าจะเหมารวมทั้งคนที่มีคนคุยและไม่มีคนคุยก็ได้เช่นกันนะ แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าคนกองนี้ต้องเป็นฝ่ายรุกด้วยนะจ๊ะ อย่า อย่าเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว อืม อืม ต้องมีการเข้าหาเขาด้วยนะคะ อ่า คนมีคู่บอกเลยให้ระวังอารมณ์โมโหอารมณ์ฉุนเฉียวนะจ๊ะ อย่าวีนเวียงบ่อยนะคะ ไม่สบอารมณ์บางทีอาจจะเป็นตัวเรา หรืออาจจะเป็นคู่ของเราก็ได้ อ่า ไพ่เหมือนกับมองว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคบางอย่างเนี่ยแหละ เออ ดังนั้น มันก็เหมือนแบบเราได้ก้าวข้ามอุปสรรคความรักแล้วก็อาจจะเหนียวแน่นมากขึ้น แต่ช่วงนี้ให้ใจเย็นๆเนี้ยไว้หน่อยนะคะสำหรับคนมีคู่อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าวีนเหวี่ยงง่ายนะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้ความรักคนกองนี้เรื่องของการเงินการงานเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะจ๊ะ อยู่ๆก็พูดเพี้ยนนะคะ <laughs> เออ ยังไงก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้ในเดือนหน้านะคะ มีความสุขในเดือนหน้า แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ประเทศไทยเข้าหน้าหนาวเป็นวันแรกนะจ๊ะ รู้สึกหนาวกันหรือเปล่าคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะ รักทุกคนนะคะ เออ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดของคุณเน้นๆแล้วก็เป็นพื้นดวงเนี่ย เอ่อ ติดต่อได้นะจ๊ะ รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะจ๊ะ รักทุกคนนะจ๊ะ เชา เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะจ๊ะ ตั้งสมาธินะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่ไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่น เพราะว่ามาดามจะดูทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องทั่วไปในเรื่องของการงานการเงินนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ อืม แต่ว่าเป็นการดูที่ไม่ได้ดูแบบพื้นดวงนะ ถ้าดูอยากดูแบบพื้นดวงของคุณเน้นๆเนี่ยรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ อืม มาดูกันดีกว่าว่าสำหรับคนกองนี้เนาะ เดือนหน้าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคนกองนี้บ้างคะ ขอห้าใบจ้า บางคนอาจจะเกิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะเกิดแค่ เอ่อ เท่าไหร่อะ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ จิตใจช่วงนี้ดูอ่อนล้า ดูเสียใจ ดูเหนื่อยหน่ายอ่ะ เออ บางคนสั่งกระตายตาย ไพ่ออกมาดีมาก เออ ดีสุด บอกเลยเรื่องความรักเด่น เรื่องเมตตามหานิยมเด่น <laughs> มีคนรัก มีคนเอ็นดู มีคนอุปถัมภ์ได้ บางคนเรื่องของการเงิน เรามองว่า อ่า หนึ่ง อาจจะเสียเงินทำบุญทำทานไปเยอะแยะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เรียกว่ามีการผลตอบแทนกลับมาแล้วกันเนาะ สิ่งที่เคยทำไป สิ่งที่เคยแบบสั่งสมบุญมา เรารู้สึกว่าจะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะ แล้วก็คนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าจะเข้ามามอบโอกาสดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กับชีวิต บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักด้วย หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงาน การเมตตาเอ็นดู แล้วก็ใดๆก็คือตัวเราเนี่ย มันมีเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันอะเออแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวแบบที่เราไม่ทันคิดนะคะบางคนก็อาจจะเป็นก็อย่างที่บอกเนาะมันค่อนข้างเน้นเรื่องของการเงินและเรื่องของความรู้สึกดังนั้น ตัวเราอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าเฮ้ย ไม่มีหรอกสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเรา สิ่งดีๆที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เราแบบ happy นู่นนี่นั่นอะเออฉะนั้น ปล่อยตัวปล่อยใจกับพลังงานบวก แล้วก็สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะเรารู้สึกว่าคนที่จะเข้ามา อาจเป็นเรื่องของความรักนะเออเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดุนิดนึงเออมีมาดนิดนึงแล้วก็รักเขาเรียกว่าอะไรอะรักแรงนะจ๊ะเอออาจจะใช้คำพูดแบบไม่ได้หวานดูทื่อๆแต่ถ้าเกิดเขาเลือกเราแล้วอะอะบอกเลยว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรานะคะคนคนนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักนะอืมออกแนวพ่อ ซื่นคนข้างรักได้นะจ๊ะเออ เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่มีคนรักมีคนเอ็นดูนะคะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆแต่เรามองว่าเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของเอ่อความรัก มากกว่านะ แล้วก็บางคนอ่ะบางทีมันอาจจะสามารถเกี่ยวโยงไปในเรื่องของการงานก็ได้ในเมื่อมีคนเมตตาเยอะเนาะบางทีอาจจะแนะนำเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้กับเราในเรื่องของการงานเช่นถ้าเกิดบางคนขายของถูกปะอาจจะมีคนแบบว่ามาคอย support ในเรื่องที่เราขายอะไรอย่างเงี้ยได้เออมีแฟนคลับให้การสนับสนุนได้เรารู้สึกว่าอะไรที่เหมือนคนกองนี้คิดแต่เรื่องแย่ๆแต่เรารู้สึกว่ามันจะไม่ได้เป็นไปในตามที่คนกองนี้คิดอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งดีๆบางอย่างมาทดแทนเรื่องที่แย่ๆที่เราเคยเจอดังนั้นอย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเราเนี่ยจะไม่ได้เจอเรื่องราวดีๆแล้วก็บางคนเนี่ยเออมีระวังนะคะจริงๆแล้วอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเลือดตกยางออกมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือว่าปวดลงปวดหลังได้ในที่นี้ก็ให้ระวังตัวนิดนึงนะคะ เรารู้สึกสภาพจิตใจคนกองนี้ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้พลังงานเกี่ยวกับทุกคนนะแต่เรารู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องราวที่เสียใจเรื่องราวที่ทุกข์ใจหรือความเครียดบางอย่างสะสมได้ทำให้ไม่ค่อยมีความสุขอ่ะดังนั้นอย่าปฏิเสธความสุขที่กำลังจะเข้ามานะคะบอกเลยว่าคุณสมควรได้เออจักรวาลเล็งเห็นแล้วว่าฉันจะให้เธอนะจ๊ะอืม บางคนก็อย่างที่บอกเนาะเป็นคนแบบว่าเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในฐานะลูกค้าในฐานะแบบว่า เออ partner ก็ได้แต่บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักก็ได้นะจ๊ะอืมอย่างน้อยถ้าดูจากหน้าไพ่ก็ไม่ได้มีคนเกลียดคุณเพิ่มนะคะ <laughs> แต่จะมีคนรักคุณเพิ่มนะคะหรือเอ็นดูคุณเพิ่มนะจ๊ะก็ดีเนาะเพราะมาดามก็เลือกกองนี้นะคะขอให้สมความปรารถนาสาธุ <laughs> มาดูเรื่องของการเงินในเดือนหน้าซิจะเป็นยังไงอันนี้เป็นการดูคร่าวๆนะไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคนเออเอาเด้งมาเองก็ได้ อ่ะขอดูเรื่องของการงานในเดือนหน้าสำหรับคนกองนี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่เป็นการดูแบบพื้นดวงนะคะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะเธอดูเพื่อความบันเทิง ฉันยังไม่ได้ถามเลยขอดูเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะเดือนหน้าของคนกองนี้นะจ๊ะ เอาหนึ่งใบ อ่า ความรักเก็บไว้ก่อน อ่านเรื่องนี้พวกนี้ก่อน เรื่องของการเงินตายเธอ ไสยศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ คุณกองนี้เป็นสายมูหรือเปล่าในเรื่องของการเงินอ่าเรามองว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเงินจากหน้าไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีเรื่องต้องรัดเข็มขัด มีภาระผูกมัดเยอะ ดังนั้นให้ระวังหน่อย อาจจะหมายถึงว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะ อาจจะหมุนเงินไม่ทันได้นะจ๊ะ อืม เคล็ดลับก็คือพกเบี้ยแก้ชีวิตได้ชีวิตแย่ๆสิ เออ จะกลับมาดีนะจ๊ะ อืม อ่ะ เรื่องของการงานมองว่าสำหรับคนกองนี้นะ อาจจะไม่ค่อยมีกระจิตใจในการทำงานเนาะ อาจจะหมด passion อาจจะหมดแรงบันดาลใจนะคะ อืม แล้วก็ เหมือนไพ่กำลังจะบอกให้เรามีสติเนาะ ปลุก passion ปลุกแรงบันดาลใจเกี่ยวกับงานมาหน่อย อย่าเพิ่งแบบว่าอย่าเพิ่งเท อย่าเพิ่งเหม่อลอยกับเรื่องของการงานบางคนนี่คือแบบว่า เอออยากไปเที่ยวนู่นอยากไปเที่ยวนี่อยากลาออก แต่ว่าด้วยการเงินที่อาจจะไม่ค่อยแบบว่าโอเคสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้ตัวเองผูกมัดอยู่กับการงานนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพบอกเลยว่าอาจจะมีการเคล็ดขัดยอก เส้นตึง เออเมื่อยลงเมื่อยหลังออฟฟิศซินโดรมให้ระวังไว้หน่อยนะจ๊ะ อืม มาดูเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอหนึ่งใบหลักหนึ่งใบรองนะจ๊ะ เอาไม่ใช่ขอแค่หนึ่งใบสิคนโสดก่อนความรักในเดือนหน้าจะเป็นยังไงสำหรับคนกองนี้ ฉันก็เบลอๆมานิดนึงนะคะ และความรักคนมีคู่นะคะ ในเดือนหน้าจะเป็นยังไงคะของคนมีคู่ขอหนึ่งใบ อืมคนโสด ตายแล้วเธอ อ่าจริงๆอาจจะมีแบบว่าบางคนมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เออ บางคนดูแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะดูเหมือนโสดแต่เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่โสดเพราะเราสวยหรือเปล่าคิดว่ามีเจ้าของเออ มีคนมาหวงมาหึงหรือเปล่าก็ได้นะเธอใครจะไปรู้ขอขยายอีกใบหนึ่งสิคนโสดเดือนหน้า เออมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นนะคะได้พบใครบางคนที่ค้นหามานานนะเธอคนนี้อาจจะเป็นแบบว่ามาแสดงความเป็นเจ้าข้อเจ้าของได้นะบอกเลยนะจ๊ะอืมแล้วก็มาดูความรักคนมีคู่นะคะให้ระวังอารมณ์หน่อยนะเออคู่ของเรา อาจจะมีอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรไบโพล่าได้ขึ้นขึ้นลงลงได้เหมือนพายุพายุฝนนะคะเขาเรียกว่าอะไรโหมกระหน่ำในบางทีนะอย่าแย่ให้เขาโกรธนะจ๊ะยังไงก็ใจเย็นกับคู่หน่อยอย่าเพิ่งไปแย่อย่าเพิ่งไปงองแงใส่เขานิดนึงนะคะส่วนคนโสดเรารู้สึกว่าเอาจริงๆนะ พรหมลิขิตก็ได้หรืออะไรบางอย่างจะจะชักพาใครบางคนเข้ามาแต่ว่าเลือกให้ดีนะเดี๋ยวจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะอืมแต่เรามองว่าโอกาสที่จะสำเร็จน่ะ มีค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคนกองนี้อาจจะมีคนเข้ามาได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้ ยังไงก็ขอให้ happy ในเรื่องทุกเรื่องนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปไวๆ อะไรที่ดีๆก็ขอให้เข้ามาไวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงานการเงินสุขภาพนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวแบบพื้นดวงเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เช้า เอาละค่ะสำหรับคนกองที่สามกองสุดท้ายนะ เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ กับผลไพ่ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็มาดามจะดูให้ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องทั่วไปนะจ๊ะ มาดูเรื่องดีกันก่อนนะว่า เดือนหน้าจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับคนกองนี้บ้าง เออ อยากรู้ ขอห้าใบค่ะ บางคนอาจจะเกิดขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่หน้าไพ่บอก บางคนอาจจะสิบ ยี่สิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อืม คนกองนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลหน่อยนะ อืม โอ้ยเรื่องความรักค่อนข้างแซ่บนะคะ บอกเลยสำหรับคนกองนี้นะ ใครที่เบื่อ เขาเรียกว่าอะไร เบื่อที่ทำงาน เบื่อลง เบื่อโลก เบื่อสังคมนู่นนี่นั่น เรารู้สึกว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกเดินทาง ได้หันหลังกับสิ่งแย่ๆ สังคมที่ toxic นะคะ เออ ได้โบกมือลาบางอย่าง บางทีอาจจะไปแบบถาวร หรืออาจจะไปแบบชั่วคราวชั่วคราว เช่นแบบไปเที่ยวเนาะ ผ่อนคลายบรรยากาศ เออ อะไรที่แย่ๆ อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่เหมาะกับเรา อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับเราเนี่ย เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆหายไปนะคะ พลังงานที่ไม่ค่อยโอเค คนที่ toxic คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ควรที่จะมาอยู่ในชีวิตเรา มันเหมือนตัวเราค่อนข้างที่จะหันหลังให้เขาได้ เออ นึกออกไหม เหมือนทำใจได้อะเนาะว่า เออ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับคนพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนออกห่าง แม้ว่าจะมีการแบบว่าติดติดขัดๆไปบ้าง แต่เรามองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยที่ปวดหลัง ปวดไหล่ หรือมีเกณฑ์ผ่าตัด มีเกณฑ์เลือดออกนู่นนี่นั่นน่ะ แต่เรามองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยดีดีขึ้น แล้วก็มีการพักฟื้นนะคะ อืม ดังนั้นให้ระวังนิดนึง ท่านงท่านั่งในการทำงานนิดนึงนะจ๊ะ เอ่อ ออฟฟิศซินโดรมเรามองว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อยๆดีขึ้นได้นะ สำหรับคนกองนี้นะ แต่อาจจะมีการฝังเข็มช่วยนะคะ เออ มันเหมือนถ้าอยู่เฉยๆ ก็อาจจะแบบว่าไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางคนอาจจะออกกำลังกายช่วยเนาะ บางคนก็อาจจะมีการฝังเข็มช่วยนะคะ เรื่องของการปวดหลังปวดไหล่อะไรพวกนี้ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักบอกเลยว่า คู่เวรคู่กรรมได้ คู่สร้างคู่สมได้ เออ ออกแนวแซบ ถ้าเกิดมองในแง่ดีก็บอกว่า หนุ่มแซบบางคนจะมาหลงไหลในตัวคุณ เออ คนกองนี้บอกเลยว่ามีพลังงานดึงดูดในเชิงด้านบวกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ในการให้เขาหานะคะ เรารู้สึกว่าการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคในระดับที่ไปเรื่อยๆนะ แต่เรื่องของความรักค่อนข้างเด่นนะคะคนกองนี้ บางคนที่แบบว่าหมดหวังกับความรักไปแล้ว ฉันจะเจอใครเหรอ ฉันจะนู่นจะนี่เหรอ เรามองว่ามีเกณฑ์ได้เจอนะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาต่างความเชื่อได้ เออ แล้วก็เป็นรักที่ค่อนข้างที่จะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรรักโลภโกรธหลงอะเธอ แซ่บเออสิบแปดบวกได้แต่ว่าดูให้ดีหน่อยนะว่า แต่เรามองว่าด้วยความที่ Devil แล้วก็ Two of Cups ขึ้นอะ เขาก็รักเราเขาก็หลงเราเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราเป็นฝ่ายรักเป็นฝ่ายหลงเขาอย่างเดียวเออ แต่ก็ใดๆก็ด้วยความที่เขาแซ่บมันเนาะซิกแพคมานะจ๊ะบอกเลยเออกล้ามมานะ กล้ามเยอะกล้ามน้อยก็แล้วแต่ที่คุณชอบนะจ๊ะเออบางคนอาจจะเป็นกล้ามปูได้นะอืม ค่อนข้างที่จะมาแบบว่า เอ่อมีการหึงหวงได้ ออกแนวคลั่งรักอ่ะเอาพูดง่ายๆนะว่าจะเข้ามาในชีวิตเราเรื่องของความรักค่อนข้างเด่นนะคะคนของกองที่สามนะเออและอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ยปล่อยผ่านค่ะอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับมันมากนะ อะไรอะไรเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์ในที่ทำงานความสัมพันธ์กับเพื่อนเรามองว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะแต่ใดๆก็คือความรักแซ่บมากเออเผ็ดร้อนค่ะเผ็ดร้อนบอกเลย อืม มาดูเรื่องของ การเงินเดือนหน้าสำหรับคนกองนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงขอหนึ่งใบ อ่ะร่วงมาแล้ว มองว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะมันไม่ใช่ดูการการดูแบบพื้นดวงนะคะเออ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียด อาจจะไม่ตรงก็ได้เธอ แล้วก็มาดูการงานเดือนหน้าสำหรับคนกองนี้เป็นยังไงหนึ่งใบ สุขภาพนะคะ ของคนกองนี้เป็นยังไงในเดือนหน้าขอหนึ่งใบเป็นการดูแบบคร่าวๆมาดูความ การเงินก่อนการเงินคนกองนี้บอกเลยว่าการเงินไม่ค่อยสู้ดีนะคะแต่ตัวเราเนี่ยมีความเครียดมีความ หนึ่งเรารู้สึกว่าบางทีอาจจะเครียดไปเองก็ได้นะสำหรับบางคนนะเครียดไปเองคิดไปเองกลัวเงินไม่พอใช้กลัวเงินนู่นกลัวเงินนี่บางคนอาจจริงๆอ่ะเงินพอใช้แหละแต่ว่า คิดไปเองไงว่ากลัวจะไม่พอใช้หรือกลัวจะไม่มีเก็บถ้าเกิดตกงานจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าบางที คุณค่อนข้างดึงดูดพลังงานด้านลบมาหน่อยแต่ถามว่ารายจ่ายเยอะไหมคนกองนี้ค่อนข้างที่จะเยอะและสร้างความเครียดได้นะคะ เอ่อการเงินยังไม่ค่อยโอเคนะแต่เรารู้สึกว่าอารมณ์จากอารมณ์มาดามเนี่ยเรามองว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ดีนะเออ อย่างน้อยก็ตึงๆหน่อยแหละเออส่วนเรื่องของการงาน รู้สึกว่าทำไมทุกกองไม่ค่อยมีสติกับการทำงานนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าสิ้นปีหรือเปล่าเลยใจลอยนิดหน่อยฮะมันเหมือนแบบว่าจิตใจล่องลอยไม่เป็นการทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ยเออให้ระวังนิดนึงมีสติกับการทำงานหน่อยนะคะไม่งั้นงานอาจจะเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะอืมให้ตั้งใจนิดนึงนะอย่าเพิ่งแบบว่า ล่องลอยไปกับสายลมและแสงแดดนะจ๊ะเธอเออส่วนเรื่องของสุขภาพ ขึ้นคำว่าป่วยเลยนะคะดูแลตัวเองด่วนนะคะกองนี้แต่เรามองว่าป่วยเพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันก็ได้เนาะอย่างที่ไพ่บอกอ่ะมันจะมีเกณฑ์แบบบางอย่างอ่ะ เออเกิดขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย happy มากขึ้นอาจจะป่วยเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันได้สำหรับบางคนปวดหลังปวดไหล่ได้หรือว่าเออมีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์เลือดออกได้นะจ๊ะแต่เรามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้ตัวคุณอ่ะค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มหลังจากหายแล้วจะเป็นแนวโน้มที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพได้นะแต่ช่วงนี้ค่อนข้างที่ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะคะมีเกณฑ์แบบว่าได้พักรักษาตัวนะเธอ อืม มาดูเรื่องของความรักคนโสดดีกว่าคนกองนี้เป็นยังไงในเดือนหน้าขอหนึ่งใบค่ะ อ่าสำหรับคนมีคู่นะคะความรักในเดือนหน้าเป็นยังไงขอหนึ่งใบค่ะ จริงๆอะไรที่มันคิดว่าดีก็มันคิดว่าเป็นของเราก็ได้อะไรที่คิดว่าเออมันไม่ดีแล้วไม่โอเคก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้เป็นโดยรวมเนาะ อ่าความรักเดือนหน้าสำหรับคนโสดนะคะ เหมือนได้แบบว่าเป็นแค่แฟนคลับเขาอะเธอ <laughs> แอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีแอบปลาบปลื้มเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าตัวเขาก็อาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบมีหนทางเป็นไปได้อ่ะเออก็อาจจะมีแบบว่าแนวโน้มนิดนึงเนาะ คิดด้านดีไว้ว่าเฮ้ยเขาก็อาจจะถูกชะตาเราถูกใจเราได้เช่นกันนะจ๊ะเธอ เออแล้วก็มาดู เออสำหรับคนมีคู่นะคะยังเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันเป็นอย่างดีนะอืมผู้บางคนเนี่ยเป็นหมอดูด้วยหรือเปล่า <laughs> หรือไม่ก็ไปถามหมอดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรารู้สึกว่าพลังงานโดยรวมของคนมีคู่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับคนโสดก็แม้ว่าจะไม่ได้สมหวังแม้ว่าจะไม่ได้มีแฟนแต่เรารู้สึกว่าคนที่ถ้าเกิดมีคนที่แอบรักแอบชอบนะเออเรารู้สึกว่าจะอาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างมีการตอบสนองบางอย่างจากเขาที่ทำให้เราก็รู้สึกว่าปลื้มปริ่มนิดนึงว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะมีใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ได้ชัดเจนเอออาจจะเป็นการ service แฟนคลับบางอย่างก็ได้ <laughs> ยังไงก็เออให้ระวังไว้นิดนึงบางทีตัวเราอาจจะไปลุ่มหลงใครก็ได้นะคะเออ เออเขาอาจจะไม่ได้มาลุ่มหลงเราตัวเราเนี่ยแหละไปลุ่มหลงเขาค่อนข้างที่จะแบบว่ามี take action กับเขาค่อนข้างเยอะนะคะข้างรักเขาเยอะนะจ๊ะอันนี้ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอรักที่ดีการเงินดีการงานดีสุขภาพดีนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวแบบพื้นดวงเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะเชา